สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ ช่วงนี้ใกล้วันแม่แล้วพี่เจมีเมนูชามะลิมาฝากค่ะ เป็นเมนูชาหอมชื่นใจกลิ่นมะลินะคะ ก็เป็นเมนูที่ดื่มง่ายทานง่ายแล้วก็ชงง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยน้ำชามะลิ สองร้อย มิลลิลิตร เดี๋ยวจะมีสูตรชงให้ในช่วงถัดไปนะคะ วิธีต้มชาอยู่ใน อี พี ห้าสิบสาม น้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ วิธีการต้มชาเก็บไว้ใช้นะคะ ชั่งน้ำหนักผงชา ยี่สิบ กรัม ต้มน้ำร้อน เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตักผงชาลงในถุงกรองแช่ในน้ำร้อน เทน้ำชากลับไปมาพักให้เย็น เราจะได้น้ำชา หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับชงชาขายได้ประมาณ สาม แก้วค่ะ เรามาเริ่มต้นชงกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทน้ำชามะลิ สองร้อย มิลลิลิตร เทลงในแก้วเลยนะคะ น้ำชานี้เป็นชาที่ต้มเก็บไว้แล้วหนึ่งคืน กลิ่นจะหอมขึ้น การต้มชาเก็บไว้ใช้ทำให้เราชงได้เร็วค่ะ และก็ประหยัดต้นทุนได้มากด้วย เติมน้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ พี่เจใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่ามันจะละลายง่ายละลายไว ทำให้เราชงได้ไวขึ้นด้วยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะเตรียมแก้วมานะคะ เทน้ำชาลงไปในแก้วเลย แก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ